คลิปนี้รีวิวที่พัก พูลวิลล่า Vizz Villa Garden ตกแต่งธีมคริสต์มาส
มีน้ำให้3ขวดแล้วก็ขนมหลังตู้เย็นกินได้หมดเลยเขาบอกนะ ทีวี
แอบดูได้
แอบดูพาดู โอ้โต๊ะกินข้าว
มี chandelier โอ้เน็ตแรงมาก ในต้นคริสต์มาสแล้ว ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคา 3 2 1
10เหยียบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ สลายุครับ
อ๋อลูกค้าเอารถเข้ามาด้านในได้เลย
อ๋อ จอดข้างในนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ของลูกค้าสามท่านนะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นหลังนี้ค่ะหลัง
หลังนี้ครับผม
กำลังแต่งธีมคริสต์มาสเลยค่ะ
อ๋อ
ยังไม่เสร็จเลย
น่ารักมากเลยค่ะ ตรงนี้เหรอคะ
เสียดายนะน่าเพิ่งเห็นน่ะ เพราะว่าเมื่อวานไปพักไอ้นี่พูลวิลล่ามา
ไปกับเพื่อน6คนรวมกัน
เสียดายคลิปนี้รีวิวที่พัก พูลวิลล่า Vizz Villa Garden พูลวิลล่า สระใหญ่ด้วยนะ น่าเล่นนะ ไป
อาจถึงจะอาจขออนุญาตแปะ สองอันนะคะหนูยังทำไม่เสร็จ
แปะ
แปะ
อ๋อ คริสต์มาส ธีมคริสต์มาส
ใช่ค่ะ
โอเคฮะ
ด้านนู้นก็ได้ค่ะลูกค้า เผื่อถ่ายรูปถ่าย
นี่
อ๋อ
มี ring bell
จะประมาณนี้ค่ะ
ตกแต่งธีมคริสต์มาส อันนี้น่าจะเป็นหลัง2คนนะ
อันนี้หลัง2คนมีเตียงเดียว อันนี้มี2เตียง
เออ
ใช่ แล้วก็แบบพูลวิลล่า 1-8 คน ที่พัก private
สวยด้วย
มาดูด้านในกันดีกว่า ด้านในมีตู้เย็น มี แก้ว มีช้อน มีกระติก เนาะ มีน้ำให้3ขวด แล้วก็ขนมหลังตู้เย็นกินได้หมดเลยเขาบอกนะ ตู้เย็นเป็นขนาดใหญ่อยู่นะ นี่ ถัดมาขวามือมีทีวี แล้วก็แก้วกาแฟ โต๊ะเครื่องแป้ง และน่าจะห้องน้ำ ชึบ นี่ ห้องน้ำ มี shower cap ให้ด้วย มี cotton bud แต่ไม่มีแปรงสีฟันยาสีฟันนะ แล้วก็มี body shower มีเจลอาบน้ำกับแชมพู เครื่องปรับน้ำอุ่น จบ
เราพักเป็นห้อง2เตียงเนาะ
ใช่ 3-4 คน 2 เตียง
2เตียง แต่นอนกัน3คน ที่นี่ชอบอย่างหนึ่ง ทีวีจอใหญ่มาก
จริง
เท่าไหร่ได้วะ หรือ50นิ้ว ในที่พักก็เป็นประมาณนี้ ห้องพักง่ายๆ แต่ว่า บรรยากาศแบบ
private
private
private มาก มีห้อง3 type เนาะ มี type เราก็คือนอนได้4คน บ้านถัดไปนอนได้2คน เพราะมีเตียงเดียวเนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นพูลวิลล่านอนได้ 1-8 คน คือจะบอกว่ามันพิเศษตรงที่ว่ามัน private ด้วย ราคาดีด้วย และเพิ่งเปิดใหม่ด้วย ถ้าจำไม่ผิดดูจากหน้าเพจน่าจะเปิดใหม่ช่วงเดือนตุลาเนาะใช่ไหม นี่เรามาพักเดือนพฤศจิ
โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเย็นเขาจะมีอะไรให้กินบ้าง
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้ที่เข้ามาเขาบอกว่า ข้างหลังเนี่ย
หลังตู้เย็น
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลย
หมดเลย ฟรีหมดเลย
มาม่าก็กินได้นะ
ใช่ หมดเลย ดีมาก
เจ็ม
ห้องนี้ราคาเท่าไหร่
ห้องนี้
ไม่บอก
ไม่บอก เดี๋ยวค่อยบอก
บอกท้ายคลิป
ได้ แต่บอกเลยว่าราคาดี แต่ยังไม่บอกราคาเท่าไหร่ อ๋อนะคะพูลวิลล่าพักได้กี่คนเหรอคะ
ได้ไม่เกิน8ท่าน
ไม่เกิน 8
แปดท่าน
จะมี2ห้องนอน
มาดูได้
ยังไม่มา
แอบดูได้แอบดูได้
แอบดูแอบดู
แอบดูได้
แอบดูพาดู
คนที่จองยังไม่มา ขอแอบดูหน่อย
แอบดูหน่อย นี่แอบมารีวิวให้เพื่อนๆดูแบบพูลวิลล่าเนี่ย
อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องส่วนกลาง
เข้าไปดู
ว้ายน่ารักดูโซฟา
โอ้
ดูทีวี
ทีวีใหญ่มาก
โอ้โต๊ะกินข้าวตู้เย็นใหญ่
มีแชนเดเลีย
ใช่
แล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องครัวให้หมดเลยค่ะ มีจานชามหม้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี
ตู้เย็นอย่างใหญ่
ตู้เย็นใหญ่
หม้อทอด
หม้อทอดลมร้อนไมโครเวฟเตา กาน้ำยังมีอ่ะ นี่ตรงนี้ ปึ้ง
แล้วขนมก็ทานได้
ขนมทาน ได้
set up ไว้ให้ ไม่มีค่าใช้จ่าย
หลังนี้ราคาเท่าไหร่
หลังนี้ถ้าวันเสาร์7999ค่ะ ธรรมดาก็จะมี4999อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
4999
อีกสองฝั่งเนี้ยจะเป็นห้องนอนจะเหมือนกัน เดี๋ยวค่ะ
เหมือนกัน
ใช่ สองฝั่งเหมือนกันค่ะ
ห้องนอน
แล้วก็ห้องนอน
ห้องนอน
ห้องนอนจะหนึ่งห้องจะนอนได้สี่ท่านค่ะ
โอ้ 1 2 3 4
ก็จะมีเตียงนะคะหนึ่งสองสามด้านบนอีกหนึ่งท่านค่ะ
1 ท่าน ก็คือเป็นแบบนี้2ห้องเลย2ฝั่ง
ใช่ค่ะสองห้องเหมือนกันแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำ
นี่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 แอบเปิด
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นวิวสวนค่ะ
จะได้
เปิดไปเจอสระว่ายน้ำเลย
จริง
เขาแต่งน่ารัก
แอบดูห้องน้ำได้ไหม
เหมือนกันแหละมั้ง อ่ะแอบดูคือในห้องนี้มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำในห้องนอนเลย
ใช่ น่าจะสองฝั่งมีห้องน้ำเหมือนกันเหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนกันเลย layout เดียวกัน เออ layout เดียวกันเลย
แต่วันธรรมดาราคาดีมาก 4999
ราคาดีมาก ใช่ และคิดดูหาร8ตกเท่าไหร่
สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายสักพักหนึ่ง ถ่ายอินเสิร์ตตรงเนี้ย น่าจะสวย
และพวกเราคือคนเท่แบบอนันต์
ประมาณนี้ที่พักที่นี่เนาะ สวยดี น่ารัก private มีแค่3 type
สามไทย อืม
1 2 3 พูลวิลล่า ห้อง4คน แล้วก็ห้อง2 คน
สองคนใช่ แล้วก็ห้อง แปดบ้านแปดอืม
วัน8ราคา เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ตอนนี้สอบถามข้าวเย็นนะฮะถ้าหมูกระทะนี่ต้องสั่ง
ใช่ค่ะ
ก่อนกี่โมง
สั่งก่อน 1 ทุ่มครึ่งค่ะ
ก่อน 1 ทุ่มครึ่ง
ของลูกค้าจองมาจะได้โปรส่วนลดหมูกระทะ 50%นะคะ
50%
ก็คือชุดเล็ก 399 จะเหลือ 199 ค่ะ
อ๋อครับ
ชุดกลาง 499 ก็คือจะเหลือ 250 บาท แล้วก็ชุดใหญ่
ชุดใหญ่
599 จะเหลือ 299 ค่ะ
จากไซส์ตัวประมาณเราก็ กินชุดใหญ่นะ
กะกะดีป่ะเนี่ย
ชุดเล็กก็น่าจะอิ่มแล้วนะลูกค้าใช่
รอ
นั่น
นั่นเห็นไหม
ชุดเล็กมันเยอะอยู่นะ ชุดเล็กก็เยอะอยู่นะคะ
คนนี้จะกินอิ่มไหมคะ
ได้
งั้นสั่งชุดกลางก็ได้ค่ะ
กังวลแค่ เขาอะค่ะ
งั้นกลางกลาง
สั่งชุดกลาง
กลาง
กลาง
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้
เหลือดีกว่าขาดทุกคน
โอเค
นั่น
โอเค
ชุดใหญ่ไปเลยฮะ
ว่าเหมือนวันเลย
เอาชุดใหญ่ใช่ไหมคะเหลือ299ค่ะ
ได้เลย ได้
โอเค
อยากได้น้ำแข็งถังด้วยอะ
กินน้อยเธอ
น้ำแข็งลูกค้าต้องสั่ง
เซเว่นเนี่ย
อ๋อถอนไปเซเว่นโอเค
เราสั่งเซเว่นได้
แต่มีถังให้ในห้อง
มีทางให้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราไปกดสั่งเซเว่นเพราะว่าในแอปมันสั่งได้ก่อน2
อ๋อ
ทุ่ม
อ่าใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เป็นโซนแคมปิ้งที่วางของเขา
ที่วันของเขา
จะตกใจ ถ้ามัน รกหน่อย
คือ มันยังไม่ถึงธันวาแต่เขาเตรียมธีมคริสต์มาสแล้วแล้วเนี่ยพฤศจิแล้วคือมันก็ยังจัดไม่เสร็จเท่าไหร่
นี่แหละของที่เขาเตรียมไว้ตกแต่ง
ใช่ใช่
ธีมคริสต์มาส
ซึ่งถ้าใครได้มาช่วงคริสต์มาสน่าจะแบบสวยเลยเพราะว่าคือ แต่งเสร็จแล้วอ่ะเออ
Last Christmas I gave you my heart and the very next day you give it away.
This year, to save me from tears, I give it to someone special.
ร้องแบบไม่ติดลิขสิทธิ์ ช่วงกดสั่งเซเว่น
อะไรอีกอัดลม
โค้กซีโร่ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจวันนี้ เป๊ปซี่แม็ก
อยากกินเป๊ปซี่ลามอ่ะมีปะ
ลองดูลองสั่งดูเซเว่นสั่งได้ก่อน2
ไม่มี
ทุ่ม กฎระเบียบและข้อกำหนด
เช็คอิน บ่าย 2เช็คเอาท์เที่ยงออกช้าหลังบ่ายคิดชั่วโมงละ500มีเงินมัดจำและหลักฐานการโอนก่อนด้วยก่อนเข้า
แต่ เราเข้ามานอนเนี่ยที่พักเนี่ย เรายังจ่ายค่าที่พักไม่ครบเลยนะ <laughs> คือเขาให้มัดจำมาก่อนครึ่งหนึ่ง แต่เนี่ยเราเข้ามาแล้วเรายังไม่ได้จ่าย มัดจำอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ หมูกระทะที่สั่งมานะยังไม่ได้จ่ายแต่ว่าเมื่อกี้ออกไปคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่า
ใช่
เดี๋ยวแอดมินจะทักมาในเพจ จ่ายผ่านในเพจได้
อืมกฎระเบียบยาวมากเออ
ช่างมัน
ใครมาก็มาอ่านละกัน <laughs> ยาวมาก
<laughs> มีรหัส Wi-Fi อยู่ ข้างหลัง กุญแจ ช่วง Test Net Wi-Fi มี 2.4G กับ 5G เราเทส 5G เลย เข้า Speed Test by Ookla Go โอ้ เน็ตแรงมาก โอ้โห ดาวน์โหลด 217 เมกะไบต์ อัปโหลด 90 แรงมาก ถูกใจสายดูหนังแน่นอน รีวิวเตียงที่จริงใจ
นิ่มและแน่น แต่น่าจะ queen size ไม่ใช่ king
เตียง queen size 2 เตียง
queen
และตอนนี้ หมูกระทะ มาแล้ว มาไวมาก ตอนนี้ 4:03 น.เราสั่งไปตอน บ่ายสาม หน่อยๆบ่ายสามกว่าๆด้วยบ่ายสามครึ่งอ่ะ ครึ่งชั่วโมง ยังไม่หิวเลย
เพิ่งจะกินมา
เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกินหมูกระทะ ตอนนี้ นอนก่อน
นอนที่จริงใจ
นอนที่จริงใจ เจอกันอีกทีตอนกินหมูกระทะ ห้องเล็กๆก็มี chandelier ห้องเราก็สวยเหมือนกันนั้นเนี่ย ช่วง จุดเตาหมูกระทะ นี่ เม็ดแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เอาไว้เป็นเชื้อเพลิง
ตอนนี้คือมันเป็นอย่างนี้ มันมีถาดเลยใช่ไหมเราก็จะวาง
เราก็จะวางแอลกอฮอล์ปะ
นี้เข้าไปเนี่ย
ถามคิวจุดเป็นไหม จุดไม่เป็นจะได้ให้พี่เขาจุดให้
หลักสูตรไหน
เป็นเดี๋ยวดับนี้อุ้ยเนี่ยวึ่มว่ำเลย มืออาชีพเนี่ยแหละพอละ
ชอบ
พอละ โอ้มุมนี้ดีนะแบบ มีต้นคริสต์มาสแล้ว มีประดับคริสต์มาสตอนนี้เราจุดเตาได้แล้ว
เป็นแบบ แต่มันดูแข็งแรง
เมื่อกี้พี่นัทว่าจานชามนี่ขอที่พักได้นี่
ใช่
อย่างดีเลย
ใช่
ที่พักให้
ให้มาหลายไซส์
ขอได้
มีจาน3แล้วก็มีจานใหญ่จานนี้อีก
อย่างดีเลยดูดิ
ใช่
เขาให้เอาเนื้อใส่ถาดใหญ่ได้ด้วยนะ
ใช่
อย่างดีเลยครับโอ้โหสุดยอดแล้วครับ ประทับใจ10 เต็ม 10มันก็คือ มันหมู มารีวิวปริมาณ หมูกระทะชุดใหญ่ ก็เยอะอยู่นะ มี กุ้ง มีหมูหมักมีหมูสามชั้น มีหมึกกรอบ ประมาณนี้ น่าจะ อาจจะโลหนึ่ง
อาจจะ คิดว่า
อาจจะ1 โลแล้วว่า เปลี่ยนใจละ
ถือดีๆถือดีๆมือเดียวอ่ะ หกมาอดกินนะเหอะ ด่าด้วย บอกเลย
ได้
ด่าด้วย
หมูกระทะ ชุดใหญ่ หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็มีไข่4ฟอง
ใช่ไข่
ผัก
อยู่ในเนี้ยอยู่ในอันนี้
กระติกน้ำที่พักให้ฟรี
เขาก็ไม่ได้ให้เรา
ให้ยืมให้ยืมให้ยืมแหมแหมแหม ได้ที่เอาใหญ่
ที่พักให้ฟรี
มาพักกันเต็มเลยทีเนี้ย ได้กระติกน้ำฟรีอะ feel ดี Last Christmas I gave you my heart
ทั้งคลิปก็จะเป็นเพลงนี้
Next day you give it away กินหมูกระทะก่อน เดี๋ยวมาให้คะแนนที่พักกันดีกว่า สู้ซ่า สู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้
ให้พี่แพรวก่อน
สู้ ปาทังกี้ปาทังก้า
อย่าลืมพริกนะจ๊ะไฟแรงมาก
ช่วง รีวิวที่พักแบบจริงใจและจริงจัง กรรมการ คุณวุฒิได้แก่ แพรวและ พี่ Nutnoriko พี่อามจะวัดคะแนนจากกรรมการกิตติมศักดิ์ทั้งสองท่านเป็นหลักก่อน เราจะประเมินด้วย7หัวข้อ ถามเลยแล้วกัน
อ่ะ
ข้อแรก ความสะอาด0 ถึง 10
10คือเยอะสุด
10คือเยอะสุด แล้วเราจะให้พวกเธอตอบพร้อมกัน คิดไว้ในใจ 3 2 1
9
อุ้ย Oh my gosh Oh my gosh ข้อแรกความสะอาดทำไมถึงให้9
เห็นบางส่วนแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่างเช่นเนี่ยไม่รู้หันไปอาจจะเนี่ยมองด้วยตาเปล่ามันเห็น สีที่เปื้อนเห็นปะมันมีมุมนั้นอ่ะที่เปื้อนมุมเดียวขวามือ
มุมไหนวะอ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเล็กจริงอ่ะทำไมให้9ครับคุณแพรวความสะอาด
ให้9ตรงทางที่เราเข้ามาตรงนั้นคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังจัดอะไรไม่เสร็จ
อ๋อ
มันก็เลยดูแบบว่า ดูมีอะไรรกๆนิดนึง
ไอโซนของคริสต์มาสที่เขาเตรียมมาจัดใช่ไหมไอโซนแคมปิ้งของเขาตรงนั้น
ใช่ใช่
แต่ตอนแรกอะเข้ามาคิดว่าเขาตั้งแคมป์หรือนั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น
นึกว่าแบบทำแคมป์แล้วมาบาร์บีคิวกันอยู่ตอนแรก
ใช่
แต่ก็ นั่นแหละนิดหน่อยเล็กน้อย
ใช่
ข้อที่2เรื่องของความสะดวกสบายและคุณภาพของห้อง 3 2 1
ได้ค่ะ
9แล้วโอ้ยคะแนนเยอะเกินอวยกันปะเนี่ย ที่ให้9กันเพราะว่าอะไรถามแพรวกันบ้าง
เพราะว่าที่เมื่อกี้ที่ดูใช่ไหมก็คือที่ไม่มีแปรงสีฟันอะไรให้ อ่ะ
ที่นี่ไม่มีแปรงสีฟัน ยาสีฟันให้แต่ทุกอย่างโดยรวมมีครบนะทั้ง
อืม
ที่เป่าผม shower cap แชมพูแล้วก็
ใช่
สบู่
สบู่มี
สบู่ มี
อืม
พี่นัทนะ
เราเห็นโซนของห้องน้ำอ่ะ ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้แบบแบ่งนิดนึงเพราะว่าพออาบปุ๊บแล้วมันเปียกชักโครกแน่นอนอ่ะ
อ๋อไม่ได้แบ่งเปียกแห้งแต่อันนี้ก็ต้องเข้าใจ
ใช่ใช่ แต่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ
เขาด้วยเนาะเพราะว่าสเปซมันไม่พอแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งเนาะ
มันเป็น ถูกถูกถูกใช่ใช่ใช่
แต่เขาได้ข้อคะแนนเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือทีวีเขาใหญ่ ใหญ่มาก ชอบ ก็เหมาะสมกับ9คะแนน ไปกันต่อข้อที่3ความปลอดภัย ถามพี่นัทก่อน
เราให้8เราแค่รู้สึกว่า อาจจะเพราะไม่ได้มีคนเฝ้าตลอดเวลาจริงๆถามว่ามีกล้องวงจรปิดไหมมีแต่เราเห็นไม่เยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ แค่นั้น แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะยังมีรั้วอยู่ แค่นั้นแหละ จ้ะพอแล้วพอแล้ว
โอเค ความปลอดภัยลืมถาม
ให้แปด
แปดเหมือนกันด้วยโอ้โหลอกกันไหมเนี่ยลอกข้อสอบไหมเนี่ย
ใช่เขียนมาแล้วเขียนมาแล้ว
อ๋อเขียนมาแล้วโอ้โหจริงจังด้วยอย่างเนิร์ด
<laughs> เขียนมาแล้ว
โอเคอ่ะ8
เออแปดเพราะว่าก็เหมือนที่แนทบอกก็คือไม่มีคนเฝ้าเหมือนเราอยู่กันข้างในอ่ะ
อ่ะ
ด้วยกัน
อ่ะ
แล้วทีนี้แบบว่าเราไม่สามารถไว้ใจบ้านข้างๆได้นะเออเพราะว่าบ้านข้างๆก็เดินมาบ้านเราได้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เขามีกล้องวงจรปิดนะ
แล้วมันจะทันท่วงทีไหม
เอ้ย
เอ้ยถ้าเป็นชายฉกรรจ์น่ะถ้าพูลวิลล่าเป็นชายฉกรรจ์ทำไงเนี่ย
เขาอาจจะ ไม่ใช่ เขาอาจจะให้ AI คอยดูแล้วก็พอมีใครบุกรุกก็แจ้งตำรวจอัตโนมัติเลย
วิ่งมาเลยเหรอ เอ้ยล้ำ
ลำเพิ่มคะแนนไป9
ยังไม่เพิ่มเพราะยังไม่ได้เห็นสิ่งนั้น
อย่า <laughs> ข้อต่อไปข้อที่4เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกซึ่งอาจจะมีพูดปะปายไปแล้วนิดนึงสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น Wi-Fi แรงไหม แรงอันนี้ฉันให้10เลย Wi-Fi แม่งแรงโคตร คือแบบชอบมาก Wi-Fi ที่นี่เทสมาแล้ว
เทสมาแล้ว
โอเคประมาณนั้น สิ่งอำนวยความสะดวก3 2 1
กา
เรากลับให้8นะไม่รู้ว่าสิ่งความอำนวยความสะดวกนี่รวมถึงที่จอดรถไหมไม่เกี่ยวใช่
รวม
รวมใช่ปะ
ลานจอดรถด้วย
เออเรา
อ้าว
คำถามเขาไม่เคลียร์
โอ้ย เป็นยังไงสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น Wi-Fi แรงไหมมีไดร์เป่าผมตู้เย็นกาต้มน้ำลานจอดรถฟิตเนสสระว่ายน้ำ
มี มา
อ่า
ถ้ามี โอเค เมื่อกี้สิ่งอำนวยความสะดวกแพลวให้9
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะ
ก็ได้ก็หักเรื่องที่จอดรถ
9ก็ได้
ที่จอดรถที่เห็นได้ชัดคือเพราะว่ามันบังเอิญว่าเรามาพักพร้อมกับบ้านพูลวิลล่าเนาะแล้วบ้านพูลวิลล่าเขาก็จอดขวางเราอีกทีนึงทีนี้พอเราออกเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามีที่จอดเป็นล็อกๆส่วนตัวของแต่ละบ้านอะกลายเป็นว่าถ้าเราจะออกอะเราก็ต้องไปสะกิดพี่ที่พูลวิลล่าให้เอารถออกไปหน่อยแล้วเราค่อยออกอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าคิดในยามฉุกเฉินสมมุติว่าแบบว่าต้องอุบิเหตุหรืออะไรสักอย่างมันต้องไปเคาะบ้านเขาตอนกลางค่ำกลางคืนก็รู้สึกว่าอาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างนี้แค่นั้น
เราก็คิดว่า9เหมือนกันแค่เรื่องที่จอดรถอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าการมาพูลวิลล่าเรามากันแบบเป็นกลุ่มใหญ่เนาะ
อืม
ใช
แบ่บ8คนเนี้ย
อืม
แล้วยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเพื่อนๆเราเนี้ยกลุ่มเดียว6คน
อืม
ก็มีรถ3คันแหละ
ใช่
แล้วข้างในมันจอดได้แค่2คันนอกนั้นต้องจอดข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องต่อไป การให้บริการ3 2 1
10
10
เฮ้ยแก้ว
มันเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งคือเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสองคนน่ะแล้วคือแบบบริการดีมากอยากได้อะไรขอให้ที่ชอบคือจานหมูกระทะจานอย่างเงี้ย
ไอจานชามไอชามจานจะพูดกลับกันทำไมวะจานชามกระดาษอ่ะกับไอ
เออ จานชาม
ช้อนส้อมช้อนพลาสติก นั่นแหละมันดีมากซึ่งมันมีไว้เพื่อกินหมูกระทะเลยนะเพราะว่า
เป็นแบบเซตใหญ่ใหญ่
ไอชามที่ใส่หมูรวมที่เราใส่อ่ะใส่ได้พอดีเป๊ะเลย
ใช่
ดีดีอันนี้ดี
ใช่
แต่ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งที่นี่คือเราเข้ามานั่งในห้องแล้ววางของเราหลับไปแล้วทีนึงด้วย คือฉันยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยค่าที่พักฉันโอนมัดจำไปแค่ครึ่งเดียวหมูกระทะก็ยังไม่ได้จ่ายนอนแล้ว
อืม
เรียบร้อยแต่แอดมินเขาก็ทักมาในเพจว่าเท่านี้นะโอนผ่านในเพจได้เลย พี่แพรว การบริการ10เพราะอะไร
10ดูเขาใส่ใจตั้งแต่ที่เรายังมาไม่ถึงใช่ไหมเขาก็โทรไปถามตั้งแต่ตอนแรก
อ๋อ
เออเหมือนเขาจะแบบเตรียมรอรับอะไรอย่างงี้ คือมันเป็นการใส่ใจลูกค้าอย่างหนึ่งแล้วก็พอมาถึงเขาก็แบบต้อนรับอย่างดี เออ
ขอโทษขอโพยอีกว่าเอออาจจะยังไม่ทันเสร็จดีนะอาจจะแบบช้านิดนึงแบบเออเนี่ยตัดต้นไม้ให้อยู่อะไร
ใช่ ใช่กำลังแต่งอยู่
อ๋อตกแต่งธีม
อย่างงี้
เออ
คริสต์มาส
เออใช่
ใช่
หรือแม้กระทั่งแบบว่าบอกให้เอาเสื้อหนาวมาด้วยเพราะอากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะอย่างเงี้ยมันน่ารักอ่ะเออมันแบบมันดูได้รับการเขาเรียกปรนนิบัติแบบทัก
คือ
<laughs> ปฏิบัติ
ทายอย่างดีบอกไม่ถูกอ่ะเออ
การเอาใจใส่
เออเอาใจใส่อย่างดีอะไรอย่างงี้
โอเคต่อไปเรื่องของ ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาวันนี้ที่เราจองมาวันเสาร์ราคา 1,399 นอนได้4คนที่จริงนะแต่เรานอนแค่3 3 2 1
10
10
Oh my god! Wow! โอ้ยอย่างกับอวย
อันนี้คือคิดตาม rate นี้ที่เธอบอกว่า1399หาร4มันได้ตกคนละเท่านี้ไม่ถึง5แบงค์แดงไง
อ่า
แล้วเตียงมันก็นุ่มมันก็โอเค ราคามันดีอ่ะ
อืม
เออ
โอเคพี่แพรวอ่ะ
ถูกแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านก็คุ้มค่ากับราคาอยู่พวก snack ตรงนั้นก็กินได้หมดเลยด้วย
กินได้หมดเลยถูกถูก
เออใช่ snack หลังตู้เย็นอะ
ไม่คิดเพิ่ม
ทุกอันเลยเขาบอกฟรี
ใช่
ใช่
ข้อต่อไปเป็นเรื่องของ บรรยากาศและประสบการณ์โดยรวม 3 2 1
เรา
10
เราให้9อ่ะ
10อ่ะถาม9ก่อนถ้างั้น
มันแอบเงียบไปนิดนึงแล้วอาจจะเพราะว่ายังใหม่เซเว่นไม่รู้จัก
อ๋อเซเว่นไม่รู้จัก
เออ
เออแต่เซเว่นไม่ไกลนะ
ใช่
2 กว่ากิโลใช่ไหม
3 โล 3 โลใช่
3 โล แต่เขาไม่รู้จักที่นี่เพราะว่ามันเพิ่งเปิดใหม่เขาจะรู้จักในอีกชื่อหนึ่ง
ใช่ใช่ ว่าซอยเรือนโย
เออ
เออ
ใครสั่งเซเว่นก็บอกเขาว่าเรือนโย อ่ะ10ครับทำไม10ครับ
อ่าก็บรรยากาศใช่ไหมบรรยากาศดี
เออดี
แล้วมันก็อยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติจริงๆอ่ะ
อืม
คือคนที่ชอบความสงบหนีความวุ่นวายในเมืองอ่ะ
อืม
อืมที่นี่แบบบรรยากาศดีแล้วก็ตอนนี้อากาศดีด้วย
เออตอนนี้
22
22 องศา
อ่า
ถ้าเห็นในนาฬิกาไม่รู้เห็นป่ะเบอร์หน่อยนะข้างบนเวลา22ซึ่งฉันอะให้10เหมือนกันเหมือนแพลว ถ้าประสบการณ์ที่ได้รับอะ วันเนี้ยการกินหมูกระทะ
ก็ใช่
แม่งฟินมาก
จริงเย็นเย็น
หนึ่งเลยเย็นๆยุงก็มีช่วงแรก
ใช่
เหมือนแบบมันดูดเลือดเราประมาณ10 นาทีมันอิ่ม มันก็หายไปแล้ว โอเค และเราก็ประเมินกันครบแล้วทั้ง7หัวข้อ
อือฮึ
7ป่ะวะจดได้ป่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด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 
7 โอเค ถึงเวลารวมคะแนนแล้ว
เออ
โอ้จริงจังเนาะประเมินกันจริงจังมากเลย
จริงจัง
ไปพักที่ไหนเขากลัวกันหมดแล้วนะตอนเนี้ย
เรารีวิวตามจริงเพราะว่าเราไม่ได้ค่าสปอนนะคะเราจ่ายเอง
จุด ทศนิยมกี่ตำแหน่ง เราจริงจังนะบอกเลย
เอาแค่1ทศนิยม อ่ะของพี่นัทบอกมาเท่าไหร่
ถ้วน
9คะแนนถ้วน
ไม่มีจุด
โอเค ของแพรวอ่ะ
9.3
โอ้ย นี่ครับคะแนนเท่านี้
เก้าจุด
9.28571429 อันนี้คือคะแนนที่พักที่นี่ได้ไป โอเค คลิปนี้ก็รีวิวที่พัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว พี่นัทปิดคลิปหน่อย
ก็ใครที่อยากจะมาพักที่นี่ ติดต่อเพจได้ แล้วก็มีห้องให้เลือกอยู่ 3 ประเภทแหละ เนาะ ก็ใครสนใจก็ลองมาดูละกัน แล้วก็ คิดว่าน่าจะได้รับประสบการณ์ดีๆเหมือนกัน เนาะ แล้วก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรละ น่าจะพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพกันแล้ว ไงก็ใครที่รับชมรับดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ยังไงฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะไปไหนจะไปพักที่ไหนอีกหรือจะมีรีวิวอีกหรือเปล่าไงก็ติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ไปละจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ